สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา สอนโหลดเกม Garry's Mod ในมือถือนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ YouTube เลยนะครับ และหลังจากนั้นให้เราค้นหาคลิปนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปที่คำอธิบาย มันจะมีลิงก์ที่มันคำนี้อยู่นะครับ ให้กดเข้าไปที่ลิงก์มันเลย แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับเน็ตผมมันช้า แล้วอย่างนี้ก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ดาวน์โหลดต่อไปเลยนะครับ ดาวน์โหลดอีกครั้งได้ทุกคนกดดาวน์โหลดอีกครั้งเลยนะครับ แต่สำหรับผมผมจะไปดาวน์โหลดอีกครั้งนะเพราะผมเคยดาวน์โหลดไปแล้ว พอผมดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บพอพวกเราดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บนะก็ให้กดเข้าไปที่เกมเลย แล้วที่ก็ให้เริ่มเกมก็สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับแต่มันจะ lag ๆนิดหน่อยนะ นี่ครับนี่เกมก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แต่มันจะเดินบนน้ำนะ น่าจะเป็นเนี่ยแหละเกม Garry's Mod ที่ผม โหลดได้ นี่ครับนี่กดออกอย่างนี้กดออกได้แล้ว เนี่ยเสกอะไรได้หมดเลยครับเล่นตามปกติได้ เล่นได้ตามปกติเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมผมเสกได้แล้วเนี่ยกดมั่วซั่วเลยเนี่ย เล่นอะไรก็ได้เลยนะครับ แต่ผมไม่รู้นะว่าตัวเกมมันสามารถลง mod ได้ไหมแต่ถ้าเกิดลงได้อันนี้ก็ดีนะครับผมก็ไม่รู้นะ อันนี้น่าจะเป็นปุ่มอันนี้อะไร อะไรไม่รู้ครับ ไม่รู้นะว่ามันสามารถลง mod ได้ไหมแต่ถ้าเกิดผมเจอตัวเกมที่มันเป็นเกมแท้ผมก็จะเอามา สอนโหลดนะครับอันนี้มันเป็นแค่เกมปลอมนะครับมันไม่ใช่เกมแท้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับบาย